สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Motor Mania กับการพาทุกท่านไปสัมผัสประสบการณ์แห่งการเดินทางทางทะเลที่ไม่เหมือนใคร วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับเรือเฟอร์รี่ที่มีความสำคัญอย่างมากในระบบการขนส่งของประเทศกรีซ นั่นก็คือเรือมิชาลากิส III หรือที่เรียกกันว่ามิคาลาคิส 3 เรือที่โดดเด่นด้วยดีไซน์ที่ทันสมัย ความแข็งแกร่งและการใช้งานที่มีประสิทธิภาพสูงสุด เรือลำนี้เป็นเรือประเภทโรโร โรโร โรออน โรออฟ ซึ่งออกแบบมาเพื่อให้รถยนต์รถบรรทุกและผู้โดยสารสามารถขึ้นลงได้อย่างรวดเร็วและปลอดภัย ผ่านประตูทางลาดด้านหน้าและด้านหลังของเรือ ระบบการโหลดและขนถ่ายของเรือทำได้อย่างรวดเร็ว จึงช่วยประหยัดเวลาในการเดินทางและเพิ่มประสิทธิภาพในการให้บริการ โดยเฉพาะในเส้นทางระหว่างแผ่นดินใหญ่กับเกาะต่างๆของกรีซที่มีความต้องการใช้งานอย่างต่อเนื่องทุกวัน มิชาลากิส III มีโครงสร้างเรือที่มั่นคงตัวเรือถูกออกแบบมาให้รับน้ำหนักได้มาก ทั้งจากผู้โดยสารและยานพาหนะขนาดใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นรถบรรทุกหรือรถโดยสารจำนวนมากดาดฟ้าเรือมีความกว้างขวางสามารถรองรับรถยนต์ได้หลายสิบคันในเวลาเดียวกัน อีกทั้งยังมีระบบระบายอากาศที่ดีทำให้การเดินทางเป็นไปอย่างราบรื่นแม้ในช่วงที่มีอากาศร้อนจัด ห้องโดยสารของผู้โดยสารถูกออกแบบให้มีความสะดวกสบาย ภายในตกแต่งด้วยโทนสีที่ดูอบอุ่น พร้อมที่นั่งจำนวนมากพื้นที่กว้างขวางสำหรับการพักผ่อน มีหน้าต่างรอบตัวเรือที่ให้ผู้โดยสารสามารถชมวิวทะเลได้ตลอดการเดินทาง รวมถึงมีระบบแสงสว่างที่ทันสมัยและให้บรรยากาศที่ผ่อนคลาย แม้ในช่วงเวลากลางคืน นอกจากนี้ห้องควบคุมการเดินเรือหรือสะพานเดินเรือ bridge ของมิชาลากิส III ก็เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของเรือลำนี้ ภายในติดตั้งระบบควบคุมที่ทันสมัย เครื่องมือนำทางดิจิทัลที่ช่วยในการควบคุมเส้นทางและความปลอดภัยขององค์การเดินเรือได้อย่างแม่นยำ รวมถึงกล้องวงจรปิดที่ติดตั้งทั่วทั้งเรือทำให้สามารถติดตามการขึ้นลงของผู้โดยสารและยานพาหนะได้แบบเรียลไทม์ เรื่องของความปลอดภัยก็ไม่ได้น้อยหน้ามิชาลากิส III มีอุปกรณ์ช่วยชีวิตอย่างครบครัน ทั้งเสื้อชูชีพแพชูชีพและเรือยางฉุกเฉินรวมไปถึงระบบสัญญาณเตือนภัยและฝึกซ้อมสถานการณ์ฉุกเฉินอย่างสม่ำเสมอสำหรับลูกเรือ เพื่อให้พร้อมรับมือกับเหตุการณ์ไม่คาดฝันได้อย่างมีประสิทธิภาพ มิชาลากิส III ยังมีความสามารถในการรับมือกับสภาพอากาศที่แปรปรวน โดยตัวเรือมีระบบการทรงตัวที่ดีเยี่ยม ทำให้เรือไม่โคลงเคลงมากในขณะแล่นผ่านคลื่นลมแรง ตัวเครื่องยนต์ของเรือก็มีสมรรถนะสูง ประหยัดเชื้อเพลิงและสามารถเร่งความเร็วได้ในช่วงที่จำเป็น โดยยังคงรักษาความนิ่งของตัวเรือได้อย่างดีเยี่ยม อีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจคือส่วนของห้องเครื่องของเรือลำนี้ ได้รับการบำรุงรักษาอย่างดีและใช้เครื่องยนต์หลักแบบดีเซลเทอร์โบ ที่ทั้งทนทานและประหยัดพลังงานโดยยังสามารถรองรับการใช้งานต่อเนื่องเป็นเวลาหลายชั่วโมงต่อวันแบบไม่มีปัญหา เสียงเครื่องยนต์ยังเบากว่าที่คิดทำให้ผู้โดยสารรู้สึกผ่อนคลายตลอดการเดินทาง สำหรับเรื่องขององค์การให้บริการลูกค้ามิชาลากิส III มีลูกเรือที่ได้รับการฝึกฝนมาอย่างมืออาชีพ พร้อมให้บริการและดูแลความปลอดภัยแก่ผู้โดยสารทุกคนตลอดการเดินทาง การขึ้นลงเรือมีความเป็นระบบระเบียบ มีการควบคุมจราจรภายในเรืออย่างเข้มงวดเพื่อความปลอดภัยสูงสุด โดยเฉพาะในช่วงเวลาเร่งด่วนที่มีปริมาณรถและผู้โดยสารจำนวนมาก ไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวนักเดินทางหรือชาวบ้านในพื้นที่เรือมิชาลากิส III ได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันของพวกเขา การเชื่อมโยงระหว่างแผ่นดินใหญ่กับเกาะต่างๆ กลายเป็นเรื่องง่ายและสะดวกขึ้น ด้วยความเชื่อถือในประสิทธิภาพของเรือลำนี้ที่ได้แสดงให้เห็นตลอดหลายปีที่ผ่านมา สุดท้ายนี้เรือลำนี้ไม่ใช่เพียงพาหนะที่ขนส่งผู้คนและรถยนต์เท่านั้น แต่มันคือสัญลักษณ์ของความเชื่อมโยง ความปลอดภัยและเทคโนโลยีการเดินเรือสมัยใหม่ในภูมิภาคยุโรปตอนใต้ และเมื่อได้มายืนมองเรือลำนี้เทียบท่าอยู่บนชายฝั่ง กับแสงไฟอุ่นๆจากห้องโดยสารที่เปิดรับนักเดินทางทุกคน ก็ยิ่งทำให้เรารู้สึกถึงความมั่นใจและความพร้อมของมิชาลากิส III ในการเดินหน้าฝ่าคลื่นลมไปสู่จุดหมายอย่างปลอดภัยและมั่นคง หากคุณมีโอกาสได้เดินทางไปกรีซอย่าลืมมองหาเรือลำนี้นะครับ แล้วคุณจะได้สัมผัสประสบการณ์ทางทะเลที่ทั้งปลอดภัย สะดวกสบายและน่าประทับใจอย่างแท้จริง ขอบคุณที่รับชมครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Motor Mania ของเรา แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้ากับยานพาหนะที่น่าตื่นตาตื่นใจจากทั่วโลกครับ สวัสดีครับ